เรียบร้อยแล้วนะฮะภารกิจสำเร็จ ได้ mix แล้วนะฮะเรียบร้อยตอนนี้อยู่ที่บ้านหม้อนะฮะซอยทิพวารีเนี่ยนะฮะตรงนี้เนาะ นี่นะฮะ ได้ mix แล้ว เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูบ้านหม้อพลาซ่าดีกว่า เนาะ ฮะพาไปเดิน ดู อะไรดีไหม เนาะเผื่อสมาชิกอยากจะดูเนาะ อะไรต่างๆนะเนี่ย อันนี้คือทีวีขาติดทีวีนะฮะ ตรงนี้เป็นซอยทิพวารีนะถนนทิพวารี ผมได้ mix แล้วเนี่ยยี่ห้ออะไรวะทาดา X X Pro นี่ทาดา X Pro หก channel นะฮะ mix หก channel เอาไปต่อพ่วงกับเครื่องเสียงที่บ้านเนาะ เพราะว่าที่บ้านมีแค่หกนะ เพิ่มอีกสี่เพิ่มอีกหกเป็นสิบสองก็สะใจเขาเนี่ย ไปเสียบเครื่องดนตรีแล้วมันไม่พอนะฮะ นี่นะ อ่าบ้านหม้อพลาซ่าเนี่ยบ้านหม้อพลาซ่า เดี๋ยวเดินพาเดินทะลุทางนู้นดีกว่า นะ นี่นะฮะก็จะเป็นซอยอย่างนี้นะฮะ ทีนี้วันนี้มาวันธรรมดานะฮะร้านปิดกันเยอะ นะนี่เข้ามาแล้วนะ ดูอะไรอะไรกันเนี่ยเยอะแยะไปหมด นี่นะฮะ โอ้นี่สวิตช์นะสวิตช์ไฟ เยอะมาก เปลี่ยนแบตเตอรี่นะฮะตรงนี้ เปลี่ยนได้หมดเลย โอ้โหข้างในนี้นะตรงนี้อยู่ที่บ้านหม้อพลาซ่านะฮะ มีชั้นบนไปได้นะฮะไปต่อได้ ชั้นบนก็มีนะ โอ้โห นี่นะ โอ้สายอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย นี่ ไม่รู้อะไรมั่งนะฮะเป็นเฟืองเนาะ โอ้อะไรเยอะนะ พัดลมก็มีนะพัดลม พัดลมระบายอากาศนี่ โอ้ย เพียบ โอ้โหเบาเพียบเลยนะฮะพัดลมมีทุกเบอร์ นี่นะฮะ พาเดินเที่ยวบ้านหม้อพลาซ่านะวันนี้ นี่หม้อแปลงนะ พาเดินนี้ นี่อะไรเนี้ยเต็มตู้หมด โอ้โห โอ้โหหัวแจ็คเพียบ โอ้อะไรนะ เนี่ยอะไรไม่รู้เนี่ย แต่ไม่หมดเลยนะ นี่สวิตช์ไฟนี่สวิตช์ไฟตัวอย่าง นี่สวิตช์ไฟนะ โอ้นี่ power นี่นะเครื่องเสียงรถยนต์นะ power ปี โอ้ เพียบเลยนะเอาพาย เครื่องเสียงรถยนต์นะ ทางนี้ต่อ เป็นซอยๆนะเพียบ ข้างในก็จะแอร์เย็นสบายนะเสาอากาศ โอ้โหเสาอากาศ นี่นะมีข้างบนก็มีนะ โอ้โหนี่ power รถยนต์นี่โอ้โหนี่ ดีนะ โอ้โหนี่ power โอ้นี่เพียบเลยนะ ซับนะลำโพงซับ นี่นะฮะบ้านหม้อพลาซ่าเนาะมาดูกันได้เลยนะฮะ นี่นะบ้านหม้อพลาซ่า คราวนี้เดิน วนไปเลี้ยวไปเลี้ยวมานะ นี่ก็บ้านหม้อเซ็นเตอร์อีกอันหนึ่ง โอ้ เยอะหมดเลยนะฮะ ฝั่งตรงข้ามเป็นอมรนะฮะอมรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยร้านอมรอยู่ก็มีลำโพงขายกันนะฮะ ทางนู้นนะ ตรงข้ามนะฮะ เห็นเมื่อกี้เข้าทางนี้เมื่อกี้ผมเข้าทางนี้
ผัดพริกแกงหน่อไม้กุ้ง
สายสัญญาณมีเพียบนะฮะตรงนี้
จะใส่ถั่ว แม่เขาโทรมานัดกันอีกแล้ว
นี่เป็นร้านเอ่อ อิเล็กทรอนิกส์นี่ โอ้โหนี่ลำโพงนี่ ลำโพงติดรถยนต์รถกระบะนะฮะหลังรถกระบะ โอ้ ซอยนี้ไม่ได้เดินเดี๋ยวผมพาเข้าซอยนี้ดีกว่านะ เมื่อกี้ยังไม่ได้เดินนะซอยนี้ เนี่ยมีไม้เพียบเลยนะฮะขาตั้งไม้นักดนตรีชอบนะ ไมค์ลอยนะฮะ เมื่อกี้ไม่ได้เดินซอยนี้เดี๋ยวพาเดินซอยนี้นะฮะ นี่ขาตั้งลำโพงเนาะ โอ้ ของแบรนด์ก็มีนะของ เจ บี แอล Yamaha ก็มีนะตัวแทนเนาะ เพียบเลย นี่นะนี่โอ้โหนี่ชุดเครื่องเสียงกลางแจ้งเลย โอ้นี่ตู้นะตู้ ตู้ลำโพงนะฮะ ตู้เปล่าก็มีนะฮะตู้เปล่าสวยๆเนี่ยติดรถยนต์เนี่ยอย่างเงี้ย มาซื้อได้นะฮะไม่แพงเนาะใบหนึ่งไม่กี่ตังค์ นะฮะฝาปิด เนี่ย โอ้โหนี่ อันนี้เป็นชุดคอนเสิร์ตเลยนะฮะเนี่ย ชุดใหญ่เลย
ได้ครับผม
คอนเสิร์ตกลางแจ้งนะชุดคอนเสิร์ตจัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆเลยเนี่ย โอ้เยี่ยม นี่นะฮะซอยนี้โอ้โหแต่ละชุดใหญ่ๆงั้นเลยนะ ยอด
ฟู้ดเมกะเซลลดใหญ่ส่งไวทุกสนามหิว
ใครที่เป็นนักดนตรีนะมาหาชุดเครื่องเสียงออกคอนเสิร์ตหรืออะไรตรงนี้ใหญ่นะฮะ หรือใครที่รับ ทำงานเนาะทำงานเกี่ยวกับเครื่องเสียงเนาะรับจัดงานเนี่ย เยอะนะฮะตรงนี้ เปิดกันตึ้มตึ้มตึ้มเลย เนี่ยใหญ่ๆงั้นนะตรงนี้ นี่นะฮะก็ออกมาถนนนี่นะฮะ ออกมาที่ ถนนนะฮะถนนอะไรพาหุรัตน์เออถนนพาหุรัตน์นะตรงนี้ แล้วก็มาโผล่แยกพาหุรัตน์เนาะ เนี่ย ร้านอิเล็กทรอนิกส์เต็มเลยนะฮะแถวนี้ไม่ต้องห่วงเลย แล้วที่ขาดไม่ได้คือเพชรนะฮะเพชรกับทองเนี่ยบ้านหม้อเนี่ยดังนะฮะ เพชรทองบ้านหม้อเนาะ เนี่ยห้างเพชรรัตน์รัตเพชรรัตเล็ดเพชรรัศมีอย่างเงี้ย ปลั๊กไฟ นี่นะก็มาแยกถึงแยกพาหุรัตน์เนาะ แล้วก็ข้ามไปดิโอลด์สยามนะฮะ นี้ก็ได้มิกมาตัวหนึ่ง นี่นะฮะ ตัวไม่ใหญ่นะสบายๆ เดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงบ้านนะฮะจะไปลองดูนะแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะฮะว่าต่อพ่วงยังไงใช้ยังไงนะฮะ จะได้อ่ะเผื่อเป็นความรู้เนาะ ว่าต่อพ่วงยังไงนะเพราะทางร้านก็บอกมาระดับหนึ่ง เนาะแต่จริงๆผมรู้แล้วล่ะ นะ แต่ว่าอยากจะให้สมาชิกแบบได้ฟังจาก ทางร้านเนาะเขาจะได้แนะนำเนาะว่าโอเคสามารถต่อพ่วงอย่างนี้อย่างนี้กี่วิธีการนะในการต่อพ่วงเนาะ แต่เดี๋ยวผมจะไปทำที่บ้านเนาะไปต่อพ่วงให้ ทำอย่างนี้กันเนาะ ตรงนี้แยกพาหุรัตน์นะฮะแยกพาหุรัตน์ ไปละเข้าดิโอลด์สยามรถจอดดิโอลด์สยามนะฮะวันนี้ ไปเดินสบายๆ